กรมราชัรร์โดยเรือนจำจังหวัดศรีสะเกดฝึกสับเปอมืออาชีพเตรียมความพร้อมผู้ต้องราชทรรมก่อนปล่อยตัวเชิญชวนสังคมให้กำลังใจเปิดใจะยอมรับผู้ก้าวลาดกลับเป็นคนดีเพื่อให้ได้หวนกลับไปไม่หวนกลับไปทำความผิดอีกครั้งน,น,นะครับติดตามได้จากรายงานครับเรือนจำจังหวัดศรีสะเกดนำร่องเปิดหลักสูตรฝึกวิชาชีพสับเปลือเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทย โดยนำแนวคิดจากผู้ต้องขังในเรือนจำที่เคยเป็นสับปเรอก่อนต้องโทษจำคุกมาสารต่ออาชีพสาธารณกุศลส่งสก,การวาระสุดท้ายให้เพื่อนมนุษย์โดยได้เริ่มโครงการขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายน2567รับสมัครผู้ต้องขังชายที่มีใจรักและมีความมุ่งมั่นจะทำเป็นอาชีพมาฝึกฝนผลปรากฏว่าได้รับความสนใจเกินคาด จึงได้เปิดหลักสูตรต่อเนื่องในกลุ่มผู้ต้องขังหญิงแล้วปรับเป็นหลักสูตรครบวงจรโดยมีผู้นำศาสนาอิสลา,ามเข้ามาเป็นวิทยากรนอกเหนือจากการกระทำพิธีกรรมทางศาสนาพุทธต่อยอดไปสู่การร่วมปฏิบัติศาสนาจริงในสถานที่โรงพยาบาลและวัดฝึกจิตให้เข้มแข็งยกระดับทักษะคนหลังกำแพงเตรียมรับโอกาสใหม่ของสังคมหลักสูตรที่เราฝึกอบรมให้กับน้องเริ่มแรกเริ่มตั้งแต่การสอนให้น้อง รู้จักทำความสะอาดร่างของผู้เสียชีวิตแล้วก็การแต่งตัวการแต่งหน้าให้กับผู้เสียชีวิตจากนั้นก็ให้น้องๆเรียนวิชาที่เป็นประโยชน์กับตัวของน้องเ,อเช่นคาถาคาถาผูกมัดสามห่วงผูกคอผูกมือผูกขาแล้วก็เป็นคาถาที่ใช้ดูแลตัวเองด้วย ในการปฏิบัติตนทุกครั้งเพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ากับตัวเราแล้วก็ทำพิธีสับโงคือสอนพิธีให้สอนคาถาให้ทำเป็นขั้นตอนจากนั้นก็เป็นพิธีบรรจุบรรจุโรงใช้ศพลงไปอยู่ข้างในลงโดยการใช้คาถาเหมือนกันนะคะแต่ละคาถาก็จะแตกต่างกัน เรือนจำทุกเรือนจำใช้หลักอัจฉริยวิทยาและทันทวิทยาสมัยใหม่ในการแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยคู่ขนานกับการฟื้นฟตูตั้งแต่แรกรับเข้ามาในเรือนจำจนถึงวันที่พ้นโทษด้วยการติดอาวุธทางปัญญาที่เป็นประโยชน์ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ต้องขังไม่ให้กลับไปกระทำผิดอีกครั้งสร้างภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตด้วยการบำบัดฟื้นฟูพร้อมให้การศึกษาสายสามัญและฝึกอบรมวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นกลางยาว ปูทางไปสู่การสร้างอาชีพใหม่ภายหลังพ้นโทษเราต้องการคืนคนดีสู่สังคมเรือนจำทุกเรือนจำมีความมุ่งมั่นที่จะคืนคนดีสู่สังคมเราจะไม่คืนคนเดิมสู่สังคมคนเดิมหมายความว่าก่อนเข้ามายังไงเขาเกเรเนี่ยออกไปเขาต้องเป็นคนดีในระดับที่สังคมยอมรับได้การแก้ไขพัฒนาฟื้นฟูพรตินิสัยเนี่ยเรือนจำเป็นแค่หน่วยภายในเรือนจำที่เราเดำเนินการ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อพี่น้องผู้ต้องขังได้พ้นโทษออกไปสิ่งสําคัญที่สุดก็คือสังคมที่จะต้องให้ที่ยืนในสังคมไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนบ้านหรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการที่จะต้องรับไม้ต่อจากเรือนจาไปเนี่ยจะต้องมองเปลี่ยนมุมมองว่าคนเหล่านั้นคือลูกหลานของพวกเขาให้ที่ยืนเขาให้โอกาสเพราะทุกคนมีโอกาสที่จะกระทำความผิดพลาดได้ พี่น้องร่วมชาติที่กระทำผิดไม่สามารถจะอยู่ในเรือนจำตลอดชีวิตได้เพราะฉะนั้นเมื่อวันหนึ่งถ้าเขาพ้นโทษออกไปสังคมต้องให้โอกาสวิธีบำบัดแก้ไขป้องกันในกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนาจะสามารถระงับกิเลสและป้องกันปัจจัยของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่กระตุ้นให้มีความเห็นผิดเป็นชอบได้อีกทั้งไม่ให้เกิดอวิชาจนหลงทางเข้าไปสู่การกระทำผิดซ้ำ คืนคนดีให้สังคมกลับมาเป็นคนสำคัญของครอบครัวและสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุขต่อไปกิติชัยลำสมุททีมข่าว n b t ภาคอีสานร,รายงานจากจังหวัดศรีสะเกษ